Please, now you can join behind. So then we will release 10K first and then continue with the fun run, alright? And now our management team to join you for the releasing all marathoner upon the stage. อ่าเดี๋ยวนะนะคะสำหรับตอนนี้ก็
อันนี้วิ่งสิบโลนะครับ
ทั้งในส่วนของนะคะผู้เอ่อคณะเจ้าภาพนะคณะผู้บริหารค่ะ แล้วก็เอ่อผู้บริหารจากสปอนเซอร์นะคะขึ้นให้เกียรติกันหมดเลย
สิบโลนะครับเดี๋ยวจะปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้ออกตัวแล้วนะครับ ออกตัวแล้วนะครับสิบโลนะครับสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
วิเชียนครับ
พี่เทียนมาจากไหนครับ
มาจากไทยซิกไทยซิก
ไตซิกนะ วิ่งมานานยังครับ
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบปีแล้วนะครับ โอเค วันนี้มางานสมาคมตาบอดนะครับ วิ่งกี่โลนะห้าโล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดแล้ว
ห้าสิบแปดโอ้โหยังฟิตเปรี๊ยะ โอเค ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ Hello What's your name Where you come from
ผมชื่อเซบผมเป็นคนอังกฤษ
เป็นคนอังกฤษ English
นะคะโอ้โหจังหวะดีมาก
Where Town Town Liverpool Man U Man
Uh, Bristol.
อ่ะ Bis
อ้าว FC ท่านชัชชาติ
Bristol oh where where you come from
I'm Ryan from Canada.
แคนาดา โอเค วันนี้เรามารู้จักชาวแคนาดานะ คนนี้ออสเตรเลีย yeah is อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
บรรยากาศหลังวิ่งเสร็จ
ท่านชัชชาติมาแล้วท่านชัชชาติ
อันนี้นะครับเราก็กำลัง
นะคะเราจะปล่อยตัว 10K กันแล้วค่ะ
เตรียมตัวนะครับ วิ่ง 10กิโลนะครับ วันนี้เรามาดูทีม
เอาล่ะเพลงก็เร้าใจมากจริงๆนะคะ
ทีมนี้มาเป็นทีมเลยนะครับ
เออ
ทีมซูเปอร์สปอร์ตนะครับเซนทรัลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ใครจะซื้อรองเท้าซื้ออุปกรณ์กีฬาได้ที่นี่เลยนะครับ เพื่อนๆ
Left and
นี่ครับมาจาก
15 seconds.
อันนี้อายุสิบหกอ่ะ
Second of
สิบหกอ่ะ
ตอนนี้นั่งลงค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับคุณอ๋อนี่นี่สามเดี๋ยวผมไปก่อนนะแหละไป